ด้วยแรงศรัทธาดลจิตเรามาสู่สถาบัน แรงใจที่เรายึดมั่น ผูกพันในคำสัญญา ไหว้สารปู่ย่างที่ให้สัจจาศิษย์จึงกลับมา พัฒนาสรรสร้างทางดี รักเกียรติเชิดชูพี่น้องและครูร่วมสถาบันเกียรติศักดิ์ที่เรายึดมั่นสัมพันธ์รักษามัคคี รวมใจสืบทอดประเพณีตราบชั่วชีวีบ้านกลางเรานี้คนดีสังคม แสนสดชื่นรื่นเริงฤดี หกสิบปีของเราบ้านกลาง เส้นทางพิสูจน์แรงมา การเวลา วัดค่าให้คนนิยม มีมานะเสียสละน่าชื่นชมจึงสั่งสม คนเป็นศิษย์ดี แสนสดชื่นรื่นเริงฤดี หกสิบปีของเราบ้านกลาง เส้นทางพิสูจน์คุณค่า การเวลาให้มาซึ่งคนนิยม มีมานะเสียสละอุทิศตน จึงเกิดผล คนเป็นศิษย์ดี การเวลาล่วงเลยมาเนิ่นนานวันแต่ความรักความผูกพัน ยึดมั่นสัญญาน้องพี่ จากทุกข์จะสุขมั่นในความดีไม่เคยนายนี้บ้านกลางน้องพี่นี้จนวันตาย แสนสดชื่นรื่นเริงฤดี หกสิบปีของเราบ้านกลาง เส้นทางพิสูจน์แรงมา การเวลา วัดค่าให้คนนิยม มีมานะเสียสละน่าชื่นชมจึงสั่งสมคนเป็นศิษย์ดี แสนสดชื่นรื่นเริงฤดี หกสิบปีของเราบ้านกลาง เส้นทางพิสูจน์คุณค่า การเวลาให้มาซึ่งคนนิยม มีมานะเสียสละอุทิศตน จึงเกิดผล คนเป็นศิษย์ดี การเวลาล่วงเลยมาเนิ่นนานวันแต่ความรักความผูกพัน ยึดมั่นสัญญาน้องพี่ จากทุกข์จะสุขมั่นในความดีไม่เคยนายนี้บ้านกลางน้องพี่นี้จนวันตาย ต่อให้ตายก็ไม่แปรผัน ศิษย์ครูเดียวกัน บ้านกลางนั้นนิรันดร
กลางยืนต้นดุจคนที่ทรนงเทิดทูนศักดิ์ศรีมั่นคงดำรงในคุณความดี เลือดน้ำใจ หลั่งมากับสามัคคีดังน้ำหล่อเลี้ยงชีวีให้กลางต้นนี้ยังยืนยง เพราะคุณครูผู้ให้ความรู้วิชาศิษย์จึงเจริญก้าวหน้าพัฒนาสู่ปวงชน เขียวขาวเหลืองเพื่อนพ้องพี่น้องทุกคนจารึกในดวงกมลบ้านกลางทุกคนยึดมั่นประเพณี งานหนักไม่เคยฆ่าคน เป็นเหตุผลเตือนตนได้ดี ไม่ปลูกพืชหวังผลอย่างไรมีเป็นวจี สัจธรรม ปลูกพืชก็ต้องหวังผล มานะอดทนส่งผลสู่ความก้าวหน้า ชีวิตคนเรามีไว้ให้ฟันฝ่า สำคัญนั่นหนาคือกำลังใจ เอา บ้านกลางทุกคนต้องไม่ย่อท้อ เราคือศิษย์เจ้าพ่อ ปู่ย่างแห่งความศรัทธา เราจะสร้าง
PowerPoint อย่างที่ผมทำให้ให้ให้อยู่กับกายกับใจของเขานะพระอาจารย์ แล้วเมื่ออยู่กับกายกับใจแล้วพวกผมก็เลยผมมาติดตรงนี้ผมผมก็เลยมาเพราะพระอาจารย์พระอาจารย์น่าจะมีคำแนะนำที่ดี
อืม
ในเรื่องของความเร็วตรงนี้ให้กับเด็กๆมากกว่าผมอธิบายว่าผมไม่ทราบว่าผมจะอธิบายว่าไงนะฮะ เพราะว่าเด็กปฏิบัติแล้วเป็นไงบ้างลองเล่าให้พระอาจารย์ฟังหน่อยดิคุณขา
อืมตอนทำแรกๆค่ะมันรู้สึกหงุดหงิด เพราะว่าแล้วมันก็มันมันทำช้าค่ะ
อืม
แล้วก็พอลุงนิกรไปตรวจมันก็มีข้อผิดพลาดเยอะ ทำให้หัวเสีย <laughs> แต่ว่าพอไปแก้แล้วก็
อืม
เอ่อเอาคำแนะนำที่ลุงกรบอกว่า ให้ตั้งจิตให้นิ่งแล้วก็ค่อยๆทำแล้วมันก็สามารถทำได้ค่ะ
อืม อืม แล้วของเรามีอะไรมั้ง
แล้วหนูเปียวลองลองเล่าให้พระอาจารย์ของลุงกรฟังหน่อยสิ
หนูก็หงุดหงิดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแบบตอนนั้นจิตมันก็ไม่นิ่งค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูคิดหลายเรื่องค่ะ
อืม ก็เลยหงุดหงิด
ค่ะ
ขออนุญาตเปิดแอร์แล้วอาจารย์
อ๋อได้ได้
ครับ เนี่ย ผมก็เลยว่าอยากให้พระอาจารย์ลองแนะนำเด็กๆนะครับว่า
อืม
อัน
อ่า
ควรจะปฏิบัติยังไงเพราะเพราะว่าผมก็ใหม่อะพระอาจารย์
อืม มันเป็นเรื่องของการเฝ้าดูมากกว่า หนูนั่งเฝ้าดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งสักอย่างหนึ่ง เหมือนเรานั่งดูสัตว์ในกรง แล้วดูลิง แล้วเราต้องการให้มันอยู่นิ่ง เราคิดว่าเราทำได้ไหม แค่เรานั่งดู ไม่ได้ก็เรื่องของมัน แต่เพราะความอยาก ที่อยากให้ใจเรานิ่ง คนละตัวแล้วนะ ความต้องการความปรารถนาคือความอยากตัวนั้นแหละ เราไม่ได้มานั่งดูเขา แต่เรามาบังคับเขาให้นิ่ง เราจึงรู้สึกอารมณ์เกิดขึ้นอีกตัวหนึ่ง โทสะ หงุดหงิด ไม่พอใจ ดังนั้นเราจะไปสั่งลิงในกรงให้นิ่ง แล้วเขาไม่นิ่ง เราโกรธไหม
อืม
ลิงที่อยู่ในกรงเรานั่งดูเขา จะนั่งดูเธอนะ เธอต้องนั่งนิ่งๆ เราต้องกลัวลิงไหม ไม่ไง เพราะมันเป็นธรรมชาติของมัน ถูกไหม แต่ธรรมชาติที่เราเป็นเนี่ย เราไม่เข้าใจ เราคิดว่าธรรมชาติที่เราเป็นมันเป็นเรา เราจึงบังคับใจให้นิ่ง เพราะเราคิดว่าใจนี้คือเรา อันนี้เรามาหลงผิดอยู่ไง เขาจึงว่าให้ดู ให้ดูกายกับใจ ดูตัวเราเนี่ย